สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตนิดนึงสำหรับสถานการณ์ รถที่ได้แล้วก็รถที่จะแต่งส่งมอบ ภายในเดือนนี้ที่ได้รถนะครับ ส่วนรถที่กำลังลงก็เดี๋ยวมีเลขเครื่อง มาอยู่ยังไงผมแจ้งไปอีกทีนะครับ ก็พยายามทำให้ รับรถทันเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ก่อนถึง ช่วงวันหยุดยาวนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรถ ที่ทำใกล้จะเสร็จ ก็หลายคันเหมือนกันฮะอย่างเช่นคันนี้ครับ คันนี้สี่ประตู แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินคันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่แถวนวนครนะครับ อ่าก็คือนี่ใส่ยางคาสโน เวลก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองฮะ แต่ก็จะมีอุปกรณ์ที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศถ่าย คลิปให้ชมอีกทีนะครับสำหรับรถแต่ละคันที่ส่งมอบนะครับ ตอนนี้ก็รันให้ มีการส่งมอบทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น คลิปรันให้ชมทุกวันเลยครับ ตอนนี้มีคลิป ที่ส่งมอบแล้วนะครับ ก็ออนให้ทุกวันนะครับ อย่างคันนี้ วันนี้ก็เดี๋ยวล้างให้นะลูกค้ามารับรถวันจันทร์นะฮะ ลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคันนี้ รถคันนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ กับเวลเขากว้าง คันนี้ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็คันถัดไปนะครับ คันนี้ก็คือลูกค้า ก็เสร็จหมดแล้วเหมือนกันนะครับกับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า Highlander สี ดำมุกคันนี้นะครับ นี่ ก็ เป็นล็อตที่ใกล้เสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ วันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยครับ ไม่น่าจะเกินวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะพร้อมส่งมอบนะครับคันนี้ ส่วนคันนี้กำลังเริ่มดำเนินการอยู่นะครับ กับรุ่น Cab โฟร์ เอส สีขาวคันนี้นะครับ นี่ฮะ นี่คือคิวงาน ก็เดี๋ยวเหลือใส่ดิฟฟี่ใส่อุปกรณ์นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกัน ล็อตนี้น่าจะไม่เกินวันจันทร์อังคารหน้าก็พร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะครับ ส่วนคันนี้ก็ Cab โฟร์ แอล ดี เอ สีขาวคันนี้นะครับ คันนี้ก็เหลือเก็บงานอีกประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่แถว เวลโกนะครับ ลูกค้าระบุ book วันมาให้แล้ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปส่งมอบลูกค้าตามวันนะครับ คันนี้ ส่วนคันนี้ก็ แต่งไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ กับ สี่ประตู แอล ดี เอ อีกหนึ่งคันสีขาวนะครับ คันนี้ ก็เป็น เอ็น ไฟว์ อีกแล้วนะครับ คันนี้ใส่นิโตะนะฮะ ลูกค้า มีกำลังทรัพย์นะครับ ลูกค้าก็ใส่นิโตะ ก็ เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับเหลือพวกอุปกรณ์ภายในนะครับที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามา นี่ นี่ก็คือสถานการณ์นะครับของที่ผมณตอนนี้ณปัจจุบันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะส่วนคันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ที่อยู่แถวพิมายนะครับอยู่แถวโคราช คันนี้รถใกล้จะเสร็จแล้วนะครับคันนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะฮะ หนึ่งจุดเก้า แซด ออโต้ ก็ แต่งตามที่ลูกค้าแจ้งฮะนี่ฮะใส่ล้อ ที อี สามเจ็ด สีดำเงา ใกล้เสร็จแล้วและอีกหนึ่งคันคันนี้ส่งมอบวันจันทร์นี้นะครับคันนี้เดี๋ยวล้างรถวันนี้ใส่ป้าย ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะกับรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส Auto นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะคันนี้นะครับก็แล้วมีอีกสองคัน ที่ เตรียมส่งมอบวันอาทิตย์นี้อยู่ในโรงข้างด้านในนะครับ ก็น่าจะมีประมาณตอนนี้ก็คือสิบ สิบเอ็ด สิบสองคันที่จะปล่อยรัน ช่วงก่อนถึง สิ้นเดือนนี้แต่ก็จะมีรถอีกประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับที่จะมาลงช่วง ปลายเดือนนี้นะครับนั่นเป็นอีกล็อตเป็นล็อตของปลายเดือนนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกันนะฮะตรงนี้กับสถานการณ์การส่งมอบรถยนต์ ของที่นี่ที่ผมนะครับก็พยายาม มีเท่าไหร่ก็ปล่อยให้หมดนะครับเพื่อที่ล็อตใหม่เข้ามาก็จะได้ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเพราะยังมีลูกค้าที่ยังค้างจองอีกจำนวนมากเหมือนกันที่ยังไม่ได้รถนะครับ ก็ยินดีครับสู้ไปด้วยกันนะฮะกับสถานการณ์ของ isuzu นะตอนนี้นะฮะก็มาอัปเดตแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันกับคลิปการส่งมอบรถฮะวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับคลิปการส่งมอบรถผมมีทุกวันนะฮะผม รันวิดีโอทำคลิปไว้หมดแล้วก็เดี๋ยวผมปล่อยให้ชมทุกวันนะฮะกับรถสวยๆที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับ รอรับชมได้เลยนะฮะ วันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ